นี่แป้ง อะไร จะถามจริงๆอะนะแกเนียนย่านขนาดนี้ละฮะไม่คิดจะมีสามีกับเขาบ้างหรือไงแกจะอยู่ขึ้นคานหรือไงยะ นี่แกดูอย่างฉันนี่สิ ฝั่งพระนครเนี่ยฉันกินมาแล้วร้อยยี่สิบคนฝั่งธนเนี่ยฉันยังไม่นับนะ
เหรอ
ใช่
แหม ก็เธอมันกินไม่เลือก โทษนี่ยะ อย่างฉันเนี่ยนะสวยๆแบบเนี้ยคิดจะมีแฟนทั้งทีต้องหาให้ดีและตรงสเปคที่สุด
สภาพอย่างคนที่มีสเปคกับเขาด้วยเหรอ
มีสิยะสเปคของฉันเนี่ยนะหนึ่งเลยนะต้องไม่ดื่มเหล้าสองไม่สูบบุหรี่สามไม่เล่นการพนันสี่ไม่เที่ยวกลางคืนและก็ไม่เจ้าชู้และที่สำคัญที่ฉันเน้นย้ำที่สุดเลยนะก็คือต้องอยู่ในศีลในธรรมย่า
ไม่ตายงั้นง่ายมากเลยจ้า
หาที่ไหนอะ
อุ้ยวัดข้างบ้านเรานี่ไง ถ้าชอบรูปไหนแล้วก็อุ้มไปได้เลยอยู่ในศีลในธรรมกันทั้งนั้น ดีไหมแบบนั้นน่ะแต่ระวังหน่อยนะช่วงเนี้ยทางนอกรีดมันเยอะ
แล้วฉันจะดูออกยังไงล่ะ
แกก็ดูสิถ้าองค์ไหนนะคิ้วดกๆน่ะองค์นั้นน่ะพระปลอม
เหรอ
เออ อุ้ยตายละพูดแล้วก็นึกขึ้นได้เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านแป๊บนึงนะ
ไปทำไมอะ
ไปดูก่อนว่าที่บ้านอะคิ้วดกหรือเปล่า เมื่อวานก็อุ้มไปได้องค์ แล้วเออ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
ใคร
ตกอกตกใจอะไรเล่า
ใครใครอะฮะโจรโจร
ไม่ใช่โจร
ใครใครใคร
เบาๆหน่อย
นี่
นี่ ฉันเอง
เอ้า
จอม
มาตกอกตกใจแม่ก็จำไม่ได้ใช่
ก็มันคนเราเนี่ยจะทำงานใหญ่มันก็ต้องวางแผนทำอะไรกันหน่อย
โอ้ดีแล้วดีแล้ว
แม่นี่จริงๆเลย
มีใครเห็นหรือเปล่าวะ
ก็นั่นน่ะสิแม่จะคิดมากเลยนะฉันเองเออ
โอ้โอ้ ว้า
อะไรนะแม่
ใคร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 โอ้โห
ฉันเอง
ไอ้จอม
อืม
ทีหลังอย่ามาอย่างนี้แม่ตกอกตกใจหมดเลย
คนเราทำงานใหญ่มันก็ต้องมีการปลอมตัวกันหน่อยแม่เออ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะจัดการได้เลยนะลูก อืมอืมอยากให้ใครเย้
จะเลิกเล่นได้ยังเนี่ย ใส่เข้าใส่ออกอยู่นี่แหละน่ารำคาญ แม่
เออ
ว่าแต่ว่า เฮ้ย ฉันเอง
เออจำได้
ว่าแต่ว่าไอ้ไอ้แผนการอะไรของแม่เนี่ยที่แม่บอกว่าตาหลองเนี่ยเขาเป็นเศรษฐีจริงๆอ่ะจริงหรือเปล่า มั่นใจเหรอ
จริงสิลูก แหมตะหลองเนี่ยมันรวยนะมันให้สร้อยแม่มาเออวันแต่งไอ้ไอ้วันเกิดวันเกิดแม่มันให้สร้อยเลยนะ
จริงเหรอแม่
อ๋อ
มันรวยจริงเหรอ
รวยจริงแล้วมีเงินมีทองอีกตั้งเยอะแยะ
เหรอ
โอ้
แล้วไอ้ทรัพย์สมบัติอะไรที่แม่บอกว่ามันมันเก็บไว้ที่ไหนอะแม่รู้ยังอะ
แหมไอ้ตาหลองเนี่ยนะมันเป็นอัลไซเมอร์มันหลงหลงลืมลืมมันจำไม่ได้กระทั่งลูกของตัวเองจำไม่ได้แม้กระทั่งสมบัติเอาไปไว้ตรงไหนตรงไหน
แม่แล้วคนเป็นอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยเอาไปเลี้ยงไว้ที่บ้านเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรเล่า
เอ้า ทำไมจะไม่มีเราเลี้ยงเขาให้ดี
เออ
ถ้าเกิดเขาจำได้วันไหนนะเอ็งก็รวย
จริงหรือเปล่า
ว้าเชื่อแม่
ก็ดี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 ถ้าอย่างนั้นฉันรวยแล้วก็ฉันจะเอามันไปเลี้ยงเอง
เออเออเออ
ฉันต้องโกหกว่าฉันเป็นลูกเขานะ
ใช่
โอเคโอเคใครมา
เฮ้ยไป
แม่ลงไปก่อน
ลงก่อน
ไม่อยากให้คุณหมอเอกไปเลยอะค่ะ ฉันคงจะคิดถึงคุณหมอมากๆเลยนะคะเนี่ย
ผมคงต้องไปต่างประเทศสักสามสี่วันนะครับคุณอุ๋ม เอ๊ะคุณอุ๋มครับ เมื่อวานนี้ไฝคุณอุ๋มอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ครับ
เอ่อทำไมเหรอคะ
วันนี้มันขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อ อ๋อคือว่ามันเป็นฝ่ายเดินทางนะคะคุณเอก คุณหมอเอกไปกี่วันแล้วคะเนี่ย
ผมคงต้องไปต่างประเทศสักสามสี่วันนะครับคุณอุ๋มครับ ถ้างานนี้ไปได้สวยเนี่ยกลับมาคงมีเงินจ่ายค่าจ้างคุณอุ๋มนะครับ
แหมคุณหมอเอกพูดอะไรอย่างนั้นคะงงเงินอะไร พูดถึงค่าจ้างของอุ๋มเนี่ย คุณหมอเอกไม่ต้องจ่ายเป็นเงินก็ได้ค่ะ ค่าจ้างสำหรับอุ๋มแล้วเนี่ยคุณหมอจ่ายเป็นอย่างอื่นก็ได้
อย่างอื่นนี่ อะไรอะครับ
อะไรแหม ทำเป็น innocent อะไร ก็ อะไรอะอะไรก็ได้อะที่มันอยู่ในตัวคุณหมออะ
คืออะไรครับคุณอุ๋มช่วยใบ้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ใบ้เหรอคะ
ครับ
อ่าคือว่าไอ้ที่มันอยู่ในตัวคุณหมอเนี่ยนะคะคือมัน มันจะเป็นหัวหัวค่ะ
หัวนี่แหละครับคุณอุ๋ม
ฮะ
หัวนี่แหละครับผมจะให้คุณอุ๋มได้ยังไงเดินไหนเดินไปไหนมาไหนมีแต่คอน่าเกลียดแย่เลยครับคุณอุ๋ม
คุณหมอเอกอะไรอ่ะไม่ใช่หัวนี้ค่ะ
หัวนมเหรอครับ
หัวนมใช่ค่ะว่าดูด ไม่ใช่อ่ะเอาไปทำอะไรแล้วคะหัวนมมาดิฉันหย่านมแล้วไม่ใช่หัวนมค่ะ
โอ้ แล้วถ้างั้นหัวอะไรกันแน่ครับ
ก
ช่วยใบ้หน่อยได้ไหมครับ
็ใกล้ๆหัวนมอะค่ะมัน
บอกบอกผมเลยก็ได้ครับหัวหัวอะไรครับ
หัวใจไงคะ
อ๋อ
หมอเอกอ่ะ คิดอะไรอ่ะ
คุณ ผมคงให้คุณอุ๋มไม่ได้หรอกครับ
เอ้า ทำไมอะหรอ
ก็ หัวใจผมอยู่ที่คุณอุ๋มแล้วครับ
บ้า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 หมอเอกอะพูดอะไรอะ บ้า
อ่ะคุณอุ๋มนั่งดีๆดีกว่าครับ
จ้าจ้าค่ะ
เออ
นั่นน่ะสิคะเรายืนคุยกันทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
นั่นสิครับเออ
เฮ้ยจริงๆเลยอะไม่อยากให้คุณเอกไปเลยอะจริงๆเลย
อืมผมไปทำงานนะครับเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
เอ่อว่าแต่ครั้งนี้จะไปไหนอะคะไปทำงานอะไรอะคะ
อ๋อพอดีมีสายมาบอกผมนะครับว่าเลดี้กาก้าจะเปิดคอนเสิร์ตที่ประเทศอังกฤษนะครับ
อ๋อแล้วก็คุณหมอเอกก็เลยจะไปตั้งบูธขอรับบริจาคที่งานคอนเสิร์ตของเลดี้กาก้าไว้เลิศนะ
โอ้โห เข้าใจผิดแล้วนะครับคุณอุ๋ม
อะไรคะ
ผมจะไปเก็บขวดกับกระป๋องนะครับ ผู้คุณอุ๋มคิดดูสิครับคนเยอะขนาดนั้นขวดกับกระป๋องโอ้โหเยอะแยะมากมายเราร่ำรวยกันเละเทะเลยครับ เอาเล่นนะครับคุณอุ๋ม
ก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้คุณคุณหมอเอกโชคดีกันแล้วกันนะคะ
ครับก็ ผมต้องรีบไปแล้วครับผมว่า
ได้เวลาแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้กระเป๋า
อ๋อ
อะไรคะ
แต่ คุณอย่าลืมนะครับที่ผมฝากไว้ เรื่องแรกเลยนะครับคุณอุ๋มห้าม ห้ามเลยนะครับคุณอุ๋ม ถ้าไม่มีใครมารับเนี่ยคุณอุ๋มห้ามให้คนแก่ออกจากบ้านเด็ดขาดนะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเนี่ยนะครับ คุณอุ๋มครับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับ คุณอุ๋ม ดูแลหัวใจผมดีๆนะครับ
ตบหัวแล้วลูบหลัง แหมจิ้มหัวซะขนาดนี้ไม่ต้องมาฝากหัวจงหัวใจแล้วมั้งคะ
ผมว่าผมรีบไปดีกว่าครับขอให้ผมโชคดีนะครับคุณอุ๋ม
ค่ะ โชคดีนะคะ
โชคดีครับคุณอุ๋ม
คุณหมอคะ เอ่อ
นี่ใครคะ
ลุงหลองไง
อุ้ยเยอะขยะรีไซเคิล
แอะแอะ แอะแอะจำลุงไม่ได้เลยจ้ะ
ทำไมคุณลุงแต่งตัวอย่างนี้ล่ะคะเนี่ย
อ๋อจะไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อ
คอนเสิร์ตใครคะ
ญาญ่า
เลดี้กาก้าพ่อ
เลดี้กาก้า
เออคือเขาจะมาขอทำเรื่องกลับบ้านนะจ๊ะ
ไม่ได้นะคะเมื่อกี้คุณหมอเอกเนี่ยเพิ่งสั่งอยู่หยกนะคะว่าห้ามคุณยายคุณตาคุณลุงทั้งหลายกลับไปโดยที่ไม่มีญาติมารับไปไหนไม่ได้ทั้งสิ้นค่ะ
อ๋อคือต้องกลับได้แน่นอนเพราะว่าตะหลองน่ะลูกเขามารับจาก นี่ไงลูกตะหลอง
สวัสดีครับ ผมชื่อ
อ้าวจอม
คุณลุงทักผิดคนหรือเปล่าครับผมชื่อสมพงษ์สมพงษ์เนี่ยเป็นลูกของ
นางแจ่ม
ใช่แม่แจ่มเนี่ยเป็นแม่ของสมพงษ์
อะไรกันแน่คะ
สมพงษ์เป็นลูกของคุณลุงหลองครับ
พ่อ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 
นี่เป็นพ่อของผมครับ
อ่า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 
เอ่อคุณลุงหลองคะโทษนะคะคนนี้เขาเป็นลูกของคุณลุงจริงๆเหรอคะ
ดูอยู่
เออจริงถ้าฉันมีลูกอย่างเงี้ยฉันตายซะดีกว่า หน้าอย่างกระโจนห้าร้อยเหมือนควายธนูไม่มี
ใจเย็นครับใจเย็นครับคุณพยาบาลครับคือว่าพ่อผมเนี่ยเป็นโรคอัลไซเมอร์ไงหลงหลงลืมลืมมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับที่พ่อผมเนี่ยจะจำผมไม่ได้ คุณพ่อครับวันนี้ผมจะมารับคุณพ่อกลับบ้านของเราไงที่เชียงใหม่ไงพ่อ
เออเชียงใหม่ที่ไหนล่ะฉันอยู่สงขลา
จำได้ไหมครับสร้อยเส้นนี้
เฮ้ย ไอ้โจรป่ามึงเอาสร้อยกลับไปทำไมไอ้เชิมจับไอ้ช่วยหน่อย
เฮ้ยช่วยช่วยจับไอ้จอม
เออไอ้ช่วยจับไอ้จอมหน่อย
จับจอมจอมไหนเออแม่แม่ช่วยผมด้วยได้แม่ แม่
นั่นไง ในที่สุดมันก็สารภาพแล้วว่ามันเป็นแม่ลูกกัน
ใครแม่ลูกผมล้อเล่นครับจริงๆแล้วสร้อยเส้นนี้คุณพ่อจำได้ไหมที่คุณพ่อมอบให้ผมตั้งแต่ตอนเด็กๆไงแล้วก็ส่งผมไปเรียนเมืองนอก
เออไม่ใช่อะไม่มี
นี่ มันต้องใช่สิ
ฮะ
นี่ยังไงกันแน่คะเนี่ย
นี่ถ้าหากว่าแกไม่ยอมรับว่าเขาเป็นลูกนะฉันจะไม่แต่งงานกับแก
นี่นี่
มีอารมณ์
สมพงษ์ลูกพ่อ
คุณลุงได้ยินแล้วใช่ไหมครับปล่อยผมได้แล้วนะครับ
เป็นพ่อลูกกันเหรอ
พ่อลูกกัน
โทษทีจับผิดตัว
พ่อเองอยู่ไหนอ่ะ
อ้าว
นี่
ลูกพ่อพ่อไม่เจอลูกตั้งนานอ่ะ
เห็นไหม
พ่อครับวันนี้ผมจะพาคุณพ่อกลับบ้านที่สงขลาครับ
ไปฉันอยู่เชียงใหม่
เฮ้ย
สรุปว่าอยู่จังหวัดไหนกันแน่คะ
เชียงใหม่ใช่ไหมครับพ่อ
อยู่ระยองนี่
เขาเป็นอัลไซเมอร์เขาจำไม่ค่อยได้จะรับไปดูแลที่บ้าน
จริงๆแล้วอ่ะคุณพ่อเนี่ยมีตังค์ครับปลูกบ้านไว้หลายที่มากเลยครับที่ระยองนะเป็นที่พักผ่อนครับ
ไม่ใช่ฉันอยู่จันทร์
คุณพ่ออยู่ที่ไหนจ๊ะ
ระยอง
ถ้าอย่างนั้นคุณ ยมพบาลช่วยเซ็น
พยาบาลค่ะ
ช่วยเซ็นอนุมัติให้ผม
โอเคเดี๋ยวใบนี้เนี่ยเป็นใบอนุญาตใบอนุมัตินะคะเดี๋ยวฉันเซ็นแล้วจะส่งไปให้ทีหลังแล้วกัน
คุณพยาบาลถ้างั้นเรียบร้อยแล้วผมต้อง ขอพาตัวพ่อกลับก่อนนะครับ
งั้นกลับได้เลยค่ะ
เพราะว่าต้อง
ยินดีด้วยนะคะคุณลุงเดี๋ยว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 
อะไรอีกอะ
ก็ก่อนที่จะไปก็ฝากอะไรไว้นิดนึงแล้วกันนะคะก็ขอให้คุณลุงคุณป้าเนี่ยโชคดีก็แล้วกันนะคะ
โอ้ยไม่ต้องอวยพรละฉันโชคดีอยู่แล้วล่ะเอาแค่คืนเดียวอ่ะ
ออกไปเนี่ยนะก็อย่าไปทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาอีกอย่าไปทำตัวให้มันเป็นภาระสังคมไปแล้วก็อย่ากลับเข้ามาอีกเข้าใจไหมออกไปเนี่ยก็อย่าหันหลังกลับมามองอีกเข้าใจเปล่า
นี่ไม่ใช่ติดคุกกันนะ
งั้นผมลาเลยนะครับ
โชคดีแล้วกันค่ะ
อะไรแม่ไปลุกลุก
เอาละค่ะคุณลุงคะแหมลุงหลองกับป้าแจ่มเขาก็โชคดีมีลูกหลานมารับไปแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวเขาไปแล้วสองคนนั้นน่ะโชคดีแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็พักกันตามอัธยาศัย
แม่ บริหารเหงือกตั้งนานแล้วฟันไม่เห็นขึ้นสักทีอะ
มันมันบริหารเขาลูกให้มันแตกก่อนฟันขึ้น
นี่ มันไม่แตกเลยเน่าไปสามลูกแล้วเนี่ยแม่ ลุง กัดไม่เข้าอ่ะช่วยกัดหน่อยสิ
โอ้ ลุงก็ฟันฟางไม่ค่อยดี
แม่พูดก็พูดเถอะหนูอยากเจอพ่อครับ
อยากเห็นหน้าพ่อ
พ่อหนูเป็นใครครับ
โอ้อยากเห็นหน้าพ่อไม่ถามพ่อก่อนว่าอยากเห็นหน้ามึงไหมเนี่ย
แล้วแม่ครับจะได้เห็นหน้าพ่อไหมแล้วนี่พาหนูมาทำไมไปที่เนี่ยวันเนี้ย
ก็มีดาราสองคนลูก
ฮะ
ดาราสองพี่น้องเขาจะมารับลูก
บินกับเอกพันธ์
ใช่
เขาจะมาทำไมแม่
เขาจะมารับลูกไปร่วม
เอาไปร่วมแสดงปัญญาเรนูภาคสาม
ปัญญาเรนูที่ไหนแล้วเขาจะเอารถร่วมกตัญญูมารับแกนี่แหละ
ร่วมไง แม่ หนูไม่ใช่ผี หนูแค่เหมือนเฉยๆ
ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงอยู่ด้วยกัน
ไม่ต้อง
ใจเย็นๆนะ
นี่เจ๊ไม่ต้องมาพูดเลยนะทำยังไงก็ได้ให้แกน่ะมีผมให้มันสวยงามเหมือนเดิมอ่ะเออเนี่ยเวลาจะไม่ต้อง เวลาจะไปไหนนะ เดินผ่านผู้ชายผู้ชายก็ชอบว่าฉันพูดว่าฉันว่า ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ใจเย็นๆนะจ๊ะชะเอมนี่เราคิดในแง่ดีนะเคยได้ยินไหมเราใช้ธรรมะเข้าข่มประโลมใจตัวเองนะเออเราคิดในแง่ดีว่าเรามีผมแค่นี้ก็ดีเหมือนกันนะเวลาสระผมไม่เปลืองแชมพูไง
ใช่ใช่อ๋อ ไม่เปลืองแชมพูเหรอ
ปกติเราบีบเยอะๆแล้วก็ต้องใช้ฟองเยอะๆใช่ไหมอันนี้เราเอามาหยดเดียวถูเป็นเส้น
โอ้ยเจ๊ฉลาดดีใช่ไหมมันดีใช่ไหมแต่อย่างนั้นเจ๊มาเป็นแบบนี้ไหมล่ะ
เออ ไม่เอาถ้าเป็นแบบเนี้ยเดินไปไหนเดี๋ยวผู้ชายเห็นผู้ชายก็ว่า
ไม่น่ารักเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นชะเอมนี่ไปดูมาแล้วมันมีวิธีแก้มันรักษาได้นะนี่รู้ไหมไปดูมานะมีคนที่สุพรรณบุรีอ่ะเขาทำไอ้นี่สวนขนุน เออเขาลองใช้ไอ้ตัวยานี้นะหยดลงไปแค่สองหยดเชื่อไหมผ่านไปอาทิตย์เดียวขนุนหนามงอกมาเป็นทุเรียน จริงไม่น่าเชื่อแค่อาทิตย์เดียวนี่แล้วถ้าเกิดว่าใช้เองเอาไปใช้นะรับรองพอหยดลงไปแค่สองหยดทำนี้เป็นประจำอาทิตย์เดียวรับประกันเลย
ผมงอก
หนามงอก
ทำยังไงก็ได้ฉันมีผมอ่ะ ไม่งั้นฉันจะฟ้องสคบสรนกบแล้วก็อรน
เออ อย่าฟ้องเลยเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราขี้ฟ้องนี่ฉันเตรียมไว้ให้แล้ว
อ้าวนี่เตรียมมายัง
เตรียมมาแล้วเจ๊
อ่าสมุนไพรที่บอกมีอะไรบ้างบอกเข้าไป
สมุนไพรของเราก็มีนี่ไงพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมแล้วก็นมสดแล้วก็ไอ้พริกพริกแกงอ่ะเจ๊
นี่
ฮะ
มึงเอามาต้มยำหรือไงฮะ
ไม่เคยได้ยินเหรอสมุนไพรไทยเนี่ยรักษาโรคนะเป็นแพทย์ทางเลือกไง
ใช่
นี่เอาไปพอจะช่วยได้ถ้าเกิดว่ามันยังไม่หายไม่เป็นไรก็อันเนี้ยไว้ต้มยำกินระหว่างรอผมงอก
ถูกต้อง
เออนะ
มันหายแน่นะ
หายแต่อันเนี้ยถ้าไม่ได้ผลดีมากนะแต่ว่ามีตัวนี้ดีจริงๆ
อะไรอ่ะ
เอาไว้ทานี่ อ้าว
หายแน่นะ
รับรองสองอาทิตย์เดี๋ยวมาเจออีกทีหาย
ถ้าไม่หายอ่ะเจ๊โดนติดคุกแน่
เออนะ
แล้วถ้าไม่หายนะ
เอานะเอานะถ้ามันไม่หายนะนี่ฉันมีอีกวิธีหนึ่งชะเอม
อะไรเหรอ
ก็เนี่ยเอากำมะถันนะผสมกับน้ำมันเครื่องอ่ะทาทาทารูปแล้วมันก็หายเองแหละ
โอ้แล้วมันก็จะหายกันไอ้บ้า ไม่ใช่ขี้เลือน
เออลองดูวิธีนี้จะได้ผลแถวบ้านนั้นหนังกัดไม่มีขนแล้วอ่ะลองทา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 ขนแทงหนัง
ใช่เลย
มันอาจจะได้กับผลกับผมเรา
เออเพราะหน้าเราเหมือนหมาไง
เอ๊ะ เอาใจหมา
รอเล่นไม่อยากให้เครียดไปไปลองกลับไปทำดูกลับไปทำดู
แน่นะ
หาย
ไม่หายโจดีแน่
เออ
จ้าจ้าจ้าโอ้ย โอ้ยเมื่อยจริงเลย อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่วี
ไปทำอะไรตรงนั้นล่ะพี่
โอ้โหยังมาถามอีกก็เหวี่ยงซะเต็มแรงเลย
เขาขอโทษแว่นมันใหญ่
โอ้โหแว่นกับหน้าอันไหนใหญ่กว่ากันเนี่ย
ไม่รู้
อ่ะเอางี้ดีกว่านี่น้องใจเดียวตกลงใจพี่ส่งแค่นี้จริงเหรอ
ทำไมอะคะ
ก็เพราะว่าระยะทางยังอีกไกลเลยนะกว่าจะก้าวพ้นหัวใจของพี่อะ
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ